ธรรมะคือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เราชาวพุทธต่างพากันรู้จักกันเป็นอย่างดี ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐ เป็นสิ่งที่ล้ำค่า อันประกอบด้วยความบริสุทธิ์ สะอาด ปราศจากความเศร้าหมอง ใครศึกษาเรียนรู้ได้ ปฏิบัติตามได้ และมีความสามารถเผยแพร่ให้ผู้อื่นได้ศึกษาเรียนรู้ และปฏิบัติตามได้ ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ดีเยี่ยม ในศาสนาพุทธของเรา มีผู้คนหลากหลายจำพวก หลากหลายประเภท อยู่ด้วยกัน ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ในพุทธศาสนาของเราก็มีศาสดาพระองค์เดียวกัน พระพุทธองค์ท่านทรงได้ตรัสหลักธรรมคำสอนที่เป็นแนวทางปฏิบัติในเชิงการสร้างความสามัคคี อันเป็นบ่อเกิดแห่งความสำเร็จในหมู่คณะที่อยู่รวมกันเป็นสังคม ซึ่งได้แก่สาราณิยธรรมไว้หกประการคือ หนึ่ง เมตตามโนกรรม คือการคิดดี การมองกันในแง่ดี มีความหวังดี ปรารถนาดีต่อกัน มีความรัก ความเมตตาต่อกัน ไม่พยาบาท ไม่อคติ ไม่อิจฉาริษยากัน รู้จักให้อภัย และให้โอกาสต่อกันและกันอยู่เสมอ สอง เมตตาวจีกรรม คือการพูดแต่สิ่งที่ดี พูดแต่สิ่งที่มีสาระ มีประโยชน์ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดดูถูกดูหมิ่นกัน ไม่พูดเหยียดหยาม นินทาว่าร้ายกัน สาม เมตตากายกรรม คือการทำดีอันเป็นการแสดงออกทางกาย ประกอบด้วยความรู้จักมีสัมมาคารวะ ความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อกันและกัน สี่ สารณโภคี คือการรู้จักช่วยเหลือกัน ไม่เห็นแก่ตัว ไม่เอารัดเอาเปรียบกัน รู้จักแบ่งปันผลประโยชน์ให้แก่กันและกันด้วยความยุติธรรม ห้า ศีลสามัญญตา คือการปฏิบัติตามกฎระเบียบหรือวินัยต่างๆ ทั้งข้อห้ามและข้อบังคับในสังคมที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน รวมถึงการให้เกียรติกัน รู้จักเคารพในสิทธิเสรีภาพของกันและกัน และหก ทิฏฐิสามัญญตา คือมีความคิดเห็นที่ถูกต้องตามครองธรรม รู้จักรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นบ้าง ไม่ถือเอาแต่ความคิดของตนเป็นใหญ่แต่เพียงฝ่ายเดียว ท่านทั้งหลาย หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ล้วนแล้วมีแต่ความบริสุทธิ์ ความสะอาด ปราศจากความหม่นหมอง ไม่มีตำราเล่มไหนเลย ที่สอนที่ชี้นำแนวทางให้ท่านทั้งหลาย เรียนรู้และปฏิบัติไปเพื่อเอาชนะกัน เพื่อทะเลาะกัน หรือเพื่อทำลายกัน แต่พระพุทธองค์ทรงสอนให้เรียนรู้และปฏิบัติไปเพื่อทำลายกิเลส ทำลายความทุกข์ ชี้นำแนวทางอันให้เกิดความสุข ความสงบ มีความผ่องแผ้วเบิกบาน ให้แก่จิตใจของผู้ที่เรียนรู้และปฏิบัติตาม การที่ท่านทั้งหลายเรียนรู้ไป ปฏิบัติไป และเผยแพร่ไป เพื่อเอาชนะกัน เพื่อให้เกิดการทะเลาะกัน หรือเพื่อทำลายกันนั่นแหละ ท่านทั้งหลายกำลังเดินทางไปสู่อุปกิเลส กำลังเดินทางไปในทางที่ตรงกันข้ามกับหลักธรรมที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ ซึ่งเป็นหนทางแห่งความวุ่นวาย